นิวและต้นช่วยกันย่างกุ้งอยู่หน้าบ้าน แล้วนิวก็พูดขึ้นมาว่า ข้าวกุ้งแกะที่หอมและอร่อยกว่านี้ก็คงไม่มีอีกแล้วล่ะ ต้นยิ้มให้นิวแต่ไม่ทันตอบกลับ แล้วป้าข้างบ้านก็รีบพูดขึ้นมาทันที คุณนิวกินกุ้งย่างของคุณเนี่ยคลุ้งเต็มไปหมด จะขายของหรือรมควันเพื่อนบ้านกันแน่นะฮะ พอนิวได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับด้วยคำพูดที่สุภาพ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่กลิ่นกุ้งเข้าบ้าน เราก็แค่ย่างกุ้งแล้วก็ขายหน้าบ้านเฉยๆค่ะ พอป้าข้างบ้านได้ยินแบบนั้นยืนเท้าสะเอวแล้วตอบกลับ เฉยๆของคุณน่ะมันไม่เฉยๆกับป้านะสิคะ นี่กลิ่นกุ้งของคุณเนี่ยติดเสื้อผ้าติดผ้าม่านไปหมด รู้ไหมป้าต้องซักใหม่หมดเลยนะ พอต้นได้ยินแบบนั้นก็เดินเข้ามาหาป้าแล้วพูดเบาๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ป้า เราอยู่ในเขตรั้วของเราเอง และเราย่างกุ้งหน้าบ้านก็ย่างที่หน้าบ้านของเรา ไม่ได้เลยรั้วหรือว่าเข้าบ้านของป้าเลยนะคะ แต่ถ้ากลิ่นกุ้งมันรบกวนป้าเราก็ต้องขอโทษจริง ๆ ป้าข้างบ้านได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบกลับทันทีเหมือนกัน จริงอยู่ที่อยู่ในรั้วของคุณแต่มันรบกวนป้าไง ข้าวหลังเนี่ยเผากุ้งแล้วก็สูดดมเข้าไปให้หมดเลยนะ กลิ่นกุ้งเนี่ยจะได้ไม่ต้องรบกวนเพื่อนบ้านอย่างป้า พอต้นได้ยินคำนั้นถึงกับช็อกพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว ในขณะที่ต้นกับนิวกำลังขายข้าวกุ้งแกะ แต่ทันใดนั้นป้าข้างบ้านก็สร้างเรื่องให้อีกแล้ว ต้นเดินมาเห็นข้าวกุ้งแกะที่เปียกน้ำแล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดดู เห็นป้าข้างบ้านรดน้ำแล้วเฉียงมาหน้าบ้านตัวเองเพื่อให้โดนข้าวกุ้งแกะ แล้วต้นก็พูดขึ้นมา พี่ว่าแล้วป้าข้างบ้านเขาตั้งใจแน่ๆดูจากมุมรดน้ำต้นไม้แล้วเขาตั้งใจ แล้วนิวก็รีบเช็ดกล่องข้าวที่เปียกน้ำต้นถ้าเป็นแบบนี้ก็แย่สิข้าวกุ้งแกะที่เราเตรียมไว้มันก็ส่งให้ลูกค้าไม่ได้ พอมนุษย์ป้าข้างบ้านเห็นก็ตอบกลับด้วยคำเสแสร้งอุ๊ยขอโทษนะจ๊ะมือมันเบี้ยวนิดหน่อย น้ำก็เลยกระเด็นไปโดนข้าวกุ้งแกะของพวกหนูนะจ๊ะพอต้นรู้ว่าป้าข้างบ้านตั้งใจเลยกระซิบบอกนิวนิวเราอยู่ตรงนี้ต่อไม่ไหวแล้วว่ะดูท่าทางป้าข้างบ้านคงไม่จบแค่นี้แน่นิวสีหน้าเริ่มท้อ